สวัสดีนะคะเด็กๆป .4 ทุกคน วันนี้ครูมีสินค้าที่อยู่ในบ้านครูมาให้เด็กๆดู เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่าครูเอามาทำไม งั้นเราไปดูคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูเบนซ์สอนวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมารีวิทย์ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปตะลุยห้างสรรพสินค้ากันค่ะ เด็กๆลองทบทวนความจำของตัวเองสิคะว่า เคยเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคหรือไม่ ครูเชื่อว่าทุกคนเคยซื้อ แล้วนักเรียนเลือกสินค้าอย่างไรกันบ้างคะ ใครที่ไม่ทราบถึงวิธีการเลือก เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ นักเรียนเคยเห็นภาพเหล่านี้ไหมคะ ถ้านักเรียนเคยเห็น นักเรียนเคยเห็นที่ไหนคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นเราเรียกว่าเครื่องหมายรับรองคุณภาพค่ะ ซึ่งสินค้าแต่ละประเภทมีเครื่องหมายที่แตกต่างกันออกไป สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันทั้งหมด 4 เครื่องหมายได้แก่ เครื่องหมายมาตรฐานแบบทั่วไป เครื่องหมายมาตรฐานแบบบังคับ เครื่องหมายที่กำหนดขึ้นและให้การรับรองโดยคณะกรรมการอาหารและยา หรือเรียกว่าอย.เครื่องหมายฮาลาล เรามาดูรายละเอียดของทั้ง 4 เครื่องหมายกันค่ะ เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป หรือเรียกว่ามอก.เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค เช่น น้ำปลา ลูกฟุตบอล ถังสำรองน้ำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สินค้าเหล่านี้ล้วนมีเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปค่ะ อุ๊ย ทำไมไม่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องมีเครื่องหมายอะไรบ้าง เครื่องหมายมาตรฐานแบบบังคับ เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดว่าต้องมีคุณภาพตามมาตรฐาน เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าหากไม่ได้มาตรฐานเราอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เอาล่ะ ครูเชื่อว่าเครื่องหมายต่อไปนี้นักเรียนต้องรู้จักอย่างแน่นอน นั่นก็คือเครื่องหมายที่กำหนดขึ้นและให้การรับรองโดยคณะกรรมการอาหารและยา หรือเรียกว่าอย.เป็นสินค้าประเภทอาหารและยา เช่น ขนม นม โลชั่น ยา เป็นต้นค่ะ และอีกหนึ่งเครื่องหมายที่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนั่นก็คือเครื่องหมายฮาลาล เครื่องหมายฮาลาลเป็นเครื่องหมายที่ทำให้คนที่นับถือศาสนาอิสลาม เชื่อมั่นว่าอาหารได้ผ่านกรรมวิธีและแปรสภาพ เพื่อเป็นการรับรองว่าชาวมุสลิมโดยทั่วไปสามารถบริโภคได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เครื่องหมายรับรองคุณภาพของสินค้า สามารถทำให้เราเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมไปสำรวจสินค้าในครัวเรือนของนักเรียนนะคะ แล้วมาเล่าให้คุณครูฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ดูจบแล้วเด็กๆก็ไปสำรวจสินค้าในบ้านของตนเองนะคะ แล้วก็ทำใบงานใบนี้นะคะ มาส่งครู ต้องขอบคุณครูเบ้นนะคะที่ให้ความรู้แก่เด็กๆในวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย